Share Experience Project บริษัทวังมะนาวเกษตรภัณฑ์จำกัด ดิฉันนางสาวกนิกาสว่างพื้น วัฒนธรรมขององค์กรนะคะ ทุกวันจันทร์พนักงานทุกคนจะต้องมาก่อนเวลา 7 โมงครึ่งเพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าแถวประชุมตอนเช้า ด้านการแต่งกายพนักงานทุกคนจะแต่งกายด้วยเสื้อของทางบริษัท เมื่อถึงเวลาเข้างานพนักงานทุกคนจะเก็บโทรศัพท์มือถือของตนเองไว้ในล็อกเกอร์เท่านั้น เนื่องจากเป็นกฎระเบียบของทางบริษัท ฝ่ายพัฒนาระบบนะคะ ส่วนมากฝ่ายนี้จะเป็นในเรื่องของเอกสาร ตรวจสอบเอกสาร ISO คีย์เอกสาร ISO จะเก็บเอกสารประจำสัปดาห์ของแต่ละแผนก แล้วก็ฝึกการออกแบบถุงผลิตภัณฑ์ค่ะ ฝ่ายอบรมได้ฝึกประสบการณ์เกี่ยวกับการประสานงานระหว่างองค์กร การจัดเตรียมเอกสารที่ใช้ในการประกอบการประชุม การได้เข้าร่วมในการพัฒนาความรู้ด้านต่างๆ สมัครอบรมในเรื่องหลักสูตรต่างๆ สมัครบัญชีวิชาชีพ จดสรุปการประชุม แล้วก็ตรวจ ATK ของพนักงานประจำสัปดาห์ พิมพ์เล่มข้อมูลของ PDPA ของบริษัท งานที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติมส่วนมากนะคะจะเป็นในเรื่องของการเขียนโครงการ เช่นการเขียนโครงการออกบูธสหกรณ์โคนมต่างๆ จัดทำร่างนโยบาย PDPA ของบริษัท การจัดทำโครงสร้างสินค้า การจัดทำ PowerPoint เปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียนมาได้อยู่กับฝ่ายพัฒนาระบบ คือตรงตามสายงานที่เรียนมาเพราะได้ออกแบบโครงการให้กับทางบริษัทว่าควรจัดโครงการแบบไหนในการติดต่อกับคู่ค้า เช่น โครงการพัฒนาระบบของทางเกษตร ก็จะติดต่อกับคู่ค้าว่ามีการปรับเปลี่ยนชนิดของการบำรุงพืชทางเกษตร ปัญหาและอุปสรรคนะคะ 1. มีคำเฉพาะที่ใช้ในองค์กรทำให้เวลาปฏิบัติงานเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารบ่อย 2. ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของงานด้านเอกสารเนื่องจากในการปฏิบัติงานจริง ไม่เหมือนกับที่เรียนมาทำให้ต้องใช้ระยะเวลาในการทำความเข้าใจส่งผลให้การทำงานนะคะเกิดความล่าช้า การแก้ไขและปรับปรุงนะคะ 1. ศึกษาคำศัพท์เฉพาะที่ไม่เข้าใจโดยสอบถามจากพี่เลี้ยงและพี่ๆในบริษัท 2. ศึกษาแบบฟอร์มต่างๆของบริษัทเพื่อทำความเข้าใจว่าบริษัทมีเอกสารแบบฟอร์มอะไรบ้างและแต่ละแบบฟอร์มมีชื่อเรียกว่าอะไรและมีหน้าที่ไว้ทำอะไรค่ะ ประเด็นใฝ่รู้ 1. อยากทราบถึงการออกบัตรพนักงานขับรถว่าออกบัตรอย่างไรเพื่อนำไปสแกนคีย์ข้อมูลบันทึกการชั่งน้ำหนักรถรับส่งสินค้าเข้าสู่ระบบ 2. อยากทราบถึงการติดตามเอกสาร ISO ที่ตกหล่นไป ฝ่ายพัฒนาระบบมีวิธีจัดการกับเอกสารอย่างไร
บริษัทบุญฟู้ดจำกัด ดิฉันนางสาวณัฐิชาผลศรี สภาพแวดล้อมของบริษัท บริษัทบุญฟู้ดจำกัดได้ก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่นี้บนเนื้อที่กว่า 84 ไร่ ริมถนนพระรามที่ 2 กิโลเมตรที่ 89 อยู่ในอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วัฒนธรรมของบริษัท 1. เวลาทำงานคือ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 2. ใส่ชุดยูนิฟอร์มของทางบริษัทเท่านั้น 3. ทุกสิ้นปีจะมีการจัดงานเลี้ยงให้กับพนักงาน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายงานให้อยู่ในฝ่ายบัญชีและการเงิน ได้ทำการเช็คสต็อกสินค้าที่ส่งคืน คือสินค้าที่ใกล้หมดอายุ เติมสต็อกสินค้า นับสต็อกอะไหล่ของโรงงาน ลงรับบิลใบกำกับภาษี แพ็คสินค้าเพื่อส่งให้ลูกค้า ทำบัญชีสต็อกสินค้า เปรียบเทียบหลักการแนวคิดกับสิ่งที่เรียนมา ตรงตามสายงานที่เรียนมาคือ การวิเคราะห์ การคำนวณตรวจสอบสินค้าที่มีอยู่ในคลังสินค้า ทำการเช็คและตรวจสอบสินค้า และต้องมีความละเอียดรอบคอบ รู้จักวางแผนในการทำงาน รับมือปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ปัญหาและอุปสรรค 1. ไม่มีความรู้เกี่ยวกับงานบัญชี 2. ยังไม่รู้จักพี่ๆที่ทำงาน 3. ไม่ทราบภาระงานของตนเอง แนวทางการแก้ไข 1. ฝึกฝนและเรียนรู้เกี่ยวกับงานบัญชี 2. ทำความรู้จักกับพี่ๆในบริษัท 3. สอบถามภาระงานจากพี่เลี้ยง แนวทางในการพัฒนาตนเอง 1. รู้จักเข้าหาผู้อื่นก่อน 2. สอบถามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ฝึกทำและเรียนรู้จากสิ่งที่ได้รับเพื่อนำไปพัฒนาต่อให้ดียิ่งขึ้น
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่ไปรษณีย์สพัฒนา สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน ไปรษณีย์สพัฒนา ตั้งติดกับถนนมาลัยแมนและโรงเรียนการบิน มีสถานที่ในการจอดรถของลูกค้าที่มาใช้บริการ วัฒนธรรมองค์กรที่เห็นได้ชัด และแตกต่างจากภาครัฐ 1. ที่ทำการไปรษณีย์พัฒนา เริ่มปฏิบัติงาน 8:30 ถึง 5 โมง 2. มีการทำงานช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. มีการทำงานที่รวดเร็วและเป็นระบบ 4. มีความใส่ใจและดูแลลูกค้าที่มาใช้บริการ เปรียบเทียบหลักการและแนวคิดที่สิ่งที่เรียนมา การมีความสุจริตไม่เอาเปรียบ การวิเคราะห์ตรวจสอบเลขพัสดุ การทำงานที่ต้องมีความละเอียด รอบคอบ รู้จักการบริหาร วางแผนเวลาให้ดี รับมือกับปัญหาและแก้สถานการณ์ได้ดี ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. การทำบัญชีนำจ่ายในแต่ละวัน 2. การปิดถุงหรือกล่องไปรษณีย์ 3. การออกไปนำจ่ายพัสดุกับเจ้าหน้าที่เฉพาะพัสดุขนาดใหญ่ 4. การทำป้ายปักถุงไปรษณีย์ 5. การคัดแยกพัสดุ 6. การกรอกข้อมูลเข้าระบบไปรษณีย์ 7. ออกไปรับพัสดุตามบ้านตัวแทน ประเด็นใฝ่รู้ การใช้เครื่องมือของไปรษณีย์ การมารับพัสดุของลูกค้าด้วยตนเอง การเช็คพัสดุในระบบ การใช้เครื่องมือยิงสแกนบาร์โค้ดด้วยมือ การเรียนรู้ การทำงานที่เป็นจริงที่ต้องอาศัยความคล่องแคล่ว การนำจ่ายพัสดุของผู้รับผิดชอบด้านนำจ่าย
บริษัทบุญฟู้ดจำกัด ดิฉันนางสาวสุภรักษ์โพธิ์ทอง รหัสนักศึกษา 624701149 หมู่เรียน 62/64 อยู่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล วัฒนธรรมองค์กรด้านการแต่งกาย 1. ผู้บริหารจะแต่งกายด้วยเสื้อของทางบริษัทหรือชุดสุภาพ 2. พนักงานทุกคนจะแต่งกายด้วยเสื้อของทางบริษัทสีเขียวโลโก้บริษัท 3. ผู้มีบุตรอยู่ในครรภ์จะแต่งกายด้วยชุดคลุมเข่า สภาพแวดล้อมของทางบริษัท เป็นพื้นที่ทางเกษตรที่มีอยู่มากในท้องถิ่น เช่น กล้วย มะพร้าว จึงได้นำผลผลิตมาแปรรูปเป็นแบรนด์ลูกอม ภาระหน้าที่ที่รับมอบหมาย 1. ได้รับหน้าที่ตัดกระดาษใบขอซื้อและผู้ขอซื้อสินค้า 2. ได้รับหน้าที่ลงระบบการปฏิบัติงานและเลือกปฏิบัติงานของพนักงาน 3. ได้รับหน้าที่ติดป้ายล็อกเกอร์ของพนักงานผู้หญิงและพนักงานผู้ชายส่วนบุคคล ปัญหาอุปสรรค พนักงานมีการติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมาก และยังขาดพนักงานทดแทนจึงทำให้งานล่าช้า การแก้ไขปัญหา มีการเสนอแนวทางปรึกษากับพี่ฝ่ายบุคคล ได้เสนอความคิดเห็นของการเชิญชวนบุคคลภายนอกเข้ามาทำงาน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ผู้ที่เชิญชวนได้รับค่าตอบแทนเป็นจำนวนเงิน 500 บาท เปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียนมา ได้อยู่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลตรงตามสายงานที่เรียนมา คือการดูทรัพยากรบุคคลว่ามีจำนวนเพียงพอต่องานหรือไม่ หากไม่เพียงพอต้องทำการสรรหาบุคคล ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบถึงการปฏิบัติงานแต่ละตำแหน่งว่ามีความเกี่ยวข้องต่อการทำงานการปฏิบัติงานของพนักงานอย่างไร จึงจะเป็นผลดีต่อการเพิ่มยอดขายของทางบริษัท